สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush อีกเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้เรามีอยู่ 167 เพชร เราจะมาสุ่มเป็นโรเจอร์ฮะ โดยการเตรียมตัวเราก็จะไปสุ่มตรง300เอ้ย3เพชรก่อนเลยนะครับผม กดเป็นการลุ้นดวงตัวเอง แบบตัดดวงตัวเองทิ้ง ดวงร้ายทิ้งก่อน 3 เพชรอะไรเงี้ย ทีนี้เราก็ไปสุ่ม 50 เพชรครับ ไหนล่ะ 50 เพชร นี่ฮะ ก็กด 1 กด 2 กด 3 กด 4 กด 5 ก็กดไปเลยครับ จังหวะนี้ โอ้โห ไม่ได้ลุ้นครับ ดูทรงแล้วรอบนี้น่าจะเกลือ เราจะมาดูกันงบ 167 เพชร เราจะได้อะไรไหม แต่ว่า 32 GR นะ มีลุ้นอยู่ แต่ว่าไม่น่าจะได้อะผมว่า โอ้เรียบร้อย ว่าวไป ก็มาดูรอบนี้ฮะ อุ้ยถ้า 167 เพชรนี่ได้ก็คือดวงผมโคตรดี เอาเรื่องเลยอยู่นะเนี่ย ถ้าได้นะ มาดูรอบนี้ครับ กด 1 กด 2 กด 3 กด 4 เราก็ไป 4 ครั้งครับ รอบที่ 4 กดพอดี มาดูกัน อุ้ย มี 3 ตัวนะเว้ย เราก็มีกล่องทอง เฮ้ย ทองทอง กี่ GR 32 32 32 32 32 GR ด้วยครับ มีลุ้น มีลุ้น โอ้โห มายกตี้เลย โห ผมว่าได้แน่นอน ไม่รู้ว่าตัวไหนแต่ เฮ้ย แคปไว้ก่อน แต่ผมว่าได้ยังไงก็ได้ ตัวไหนตัวหนึ่งอะ แต่ผมอยากได้นะ เป็นเลลี่อะ เพราะว่าเลลี่เอามาเล่นกับหนวดขาวโล่กับโล่จะดีมาก เพราะว่าผมชอบสายโล่ไง มันอึดไง อึดแล้วแบบใส่เหรียญดึงธง เฮ้ย โล่จริงด้วย ตัวไหนอะ เลลี่ โอ้โห เฮ้ย โคตรเท่เลยร่างเนี้ย เท่จริง โจรสลัดกับอดีตกัปตันซิลเวอร์เลลี่ เฮ้ย ได้ว่ะ 167 เพชรอะ เฮ้ย รหัสนี้ด้วย ผมจะทำคลิปต่อ ทุกคนครับ ผมฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่าไม่มีใครคอมเมนต์ ไม่มีใครไลค์ให้เลย มีแต่คนดู ไม่มีกำลังใจทำต่อเลย สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดให้หน่อยนะครับ นี่รอบสุดท้ายมาลุ้นกันเลยครับ กดไป กดไป ถ้ารอบสุดท้ายได้ไอ้อะไรวะ โรเจอร์มานี่ เอ้ย เฮ้ย มีลุ้น มีลุ้น 3 ตัวนะเว้ย ภูดำกี่ โอ้ ภูดำ แต่ว่า 32 เฮ้ย ภูทอง เฮ้ย ธงดำ ไม่ใช่ เออ ถูกแล้ว ได้สายมัด อย่าบอกว่าโรเจอร์นะ ไม่ใช่ครับ เป็นอาคาอินุร่างหมัดสีแดงครับผม ตัวนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นกันหรอก มีตัวอะไรอีกไหมอ่ะเอ้ย ทาโร่อย่าบอกว่า โอ้ไม่ใช่ นึกว่าได้เลลี่มาซ้ำ ถ้าได้เลลี่มาซ้ำคือดีมาก โอเค ผมว่าจะไปทดลองดูครับ เดี๋ยว ครั้งแรกก่อนจะไปทดลองผมก็จะ ไป อัพ status ก่อนเลยครับ เนี่ยเรามีโรโจด้วย โรโจร่าง โล่ดำกับโล่ขาวอ่ะ คือธาตุแสงธาตุมืด เยี่ยมเลย นี่ครับเป็นเลลี่ร่าง มืด โคตรดี เดี๋ยวก็มาอัพ EXP กัน อุ้ย EXP เยอะมาก ร่างนี้ผมไม่ได้ค่อยเข้าเล่นอ่ะ ไม่มีกำลังใจทำต่อเลย ไม่มีคนคอมเมนต์ให้กำลังใจเลย อยากมีคนคอมเมนต์เยอะๆ คนไลค์เยอะๆ แล้วคน กดติดตามเยอะๆ จะได้มีกำลังใจทำคลิปเรื่อยๆ แต่ว่าคนดูก็เยอะอยู่ แต่ไม่มีใครกดไลค์ให้เลย ไม่มีใครคอมเมนต์ให้เลย เศร้ามากเลย ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ยังไงก็กดแบบให้กำลังใจกันหน่อย จะได้ทำคลิปแบบเรื่อยๆเลย อันนี้ไม่มีใครคอมเมนต์อ่ะ ไม่มีกำลังใจทำคลิปต่อ ถ้ามีคนมาคอมเมนต์ใช่ไหม ผมจะทำคลิปเรื่อยๆ อันนี้เราก็จะมาฝึกซ้อมดูใน EXP อะ มาดูว่า skill มันเป็นแบบไหน นี่ เลวี่ มาดูกันครับว่า skill ตัวละคร เอ้ย skin skill เอ้ย skill อะไร โห คือหล่อมาก คือโคตรเท่อะ มาฮะ มาดูกันนี่ป่าธรรมดาเหมือนอันนี้เลย เหมือนอะไรว่าโซโลอะ โซโลร่างสี่ธาตุใช่ไหม เฮ้ย ulti เท่มาก เฮ้ย เหมือนมันจะสะท้อน damage ด้วย เฮ้ย เหมือนมันเวลาเรากด skill 3อ่ะ มันจะสะท้อน damage ด้วย หูท่า2โคตรเท่ เดี๋ยวฟันธรรมดา โอ้ กดแช่ไม่ได้ ฟันธรรมดา คือมันต้องกดแบบรัวๆ นึกว่ามันกดแช่ได้เหมือนหนวดขาว เฮ้ย แต่ว่ามันเท่มากเลยนะ เท่จริง ฟันไปฮะ ฟันไป เฮ้ย เท่มาก สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อยากมาลองสุ่มดู ไม่คิดว่ามันจะได้ด้วยซ้ำอ่ะ ลองสุ่มเล่นๆดู แต่ว่าผมฝากให้ทุกคนกด ฝากอีกรอบนึงนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะ คอมเมนต์อะไรก็ได้ คอมเมนต์ให้กำลังใจผมก็ได้ อยากมีคอมเมนต์เยอะๆ จะได้ทำคลิปแบบต่อกันเรื่อยๆเลยอ่ะ ถึงตอนนี้มันไม่ค่อยมีคนเม้นต์ มีเม้นต์ 2-3 เม้นต์ เดี๋ยวรอบนี้ผมสัญญาครับ ใครที่เม้นต์ผมจะไปตอบทุกเม้นต์เลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีครับผม บ๊ายบาย